ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาจีนพื้นฐานนะคะ พื้นฐานสองของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะอ่ะ เราก็จะทบทวนจากเรื่องเดิมก่อนที่เราเพิ่งเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องสีนะคะเจ้าชื่อ什么颜色นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน ก่อนที่จะเริ่มเรียน อ่า นักเรียนจำสีอะไรบ้างได้บ้างคะจากครั้งที่แล้ว เอาเท่าที่เราจำได้
ทุกสิ่ง ผมจดไปหมดแล้ว
ได้ค่ะอ่ะขอ
ทุกสีครับ
ขอคนละสี ขอคนละสี ลองเอ่ยให้ครูฟังหน่อยลูกว่าจำสีอะไรได้บ้าง ขอคนละสีค่ะ
หงเซอร์
红蓝色红色มีอะไรอีกคะ
เซอร์ 白色
白色很好
红色
红色อ่ะโอเค
粉色
粉色很好ถูกต้องค่ะเก่งมาก
绿色
绿色很好โอเค คราวนี้นะคะใช่ค่ะ
绿色
ทบทวนทีละสีนะคะ สีแดงเรียกว่าอะไรคะ
红色红色
很好红色นะคะ红色ต่อไปค่ะสีฟ้าค่ะ下一个สีฟ้า
蓝
很好蓝色蓝色นะคะ ต่อไปสีเหลืองค่ะ
红色
黄色黄色
红色
很好黄色黄色ต่อไปค่ะ下一个สีชมพูค่ะ
粉色
很好เก่งมากค่ะ粉色粉色นะคะ下一个สีเขียวค่ะ
รีรีรีเซอร์
很好很好
色
绿色绿色นะคะ ต่อไปค่ะสีขาวค่ะ
白色
ไม่ต้องนี้ 白色
白色
白色白色นะคะ อันใช่ค่ะ อันนี้ก็คือทบทวนนะคะอ่ะสีแดงเรียกว่าหง
เซอร์
หงเซอร์ สีฟ้าเรียกว่า ค่ะ สีฟ้าเรียกว่าหลานเซอร์ ค่ะ很好สีเหลืองเรียกว่า
黄色
หวงหวงเซอร์ สีชมพูเรียกว่า
粉色
粉色很好ต่อไปสีเขียวเรียกว่า
绿色
绿色绿色สีขาวค่ะ สีขาวเรียกว่าอะไรคะ
白色
白色โอเคอ่ะคราวนี้พอเห็นรูปปุ๊บน่าจะจำได้หมดแล้วเนาะมีสีอะไรบ้างอ่ะสีแดงค่ะ
红色
红色
红色สีฟ้า
蓝蓝色
蓝色สีเหลือง
黄色
黄色
黄色ชมพูค่ะชมพู
粉色
粉色สีขาว
白色
白色สีเขียวสุดท้ายสีเขียวค่ะ绿
绿色
色
绿色โอเค อันนี้ทบทวนรูปประโยคนะคะ ฉันชอบ我喜欢ไหนลองแต่งประโยคแบบแต่งประโยคให้ฟังก่อนค่ะ มีอะไรบ้าง我喜欢อะไรคะ
我喜欢
我喜欢白色
蓝色
我喜欢白色อ่ะ我喜欢อะไรอีกเร็ว
我喜欢蓝色
我喜欢蓝色นะคะอ่ะโอเค คราวนี้ดูจากดูดูจากรูปนะคะรูปฉันชอบสีแดงค่ะ ฉันชอบสีแดง我喜欢
我喜欢红色。
欢红色。
อ่า我喜欢红色อ่ะเด็กเด็กเด็กสามารถเปิดเปิดไมค์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะอ่ะลามิตาคะลามิตาฉันชอบสีแดงภาษาจีนว่าไงคะ我喜欢เปิดไมค์ให้คุณหน่อยได้ไหมคะ เด็กๆเปิดไมค์ได้นะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะงั้นมาเต้ก่อนเต้ครับเปิดไมค์หน่อยครับเต้ เต้ครับ อ่ะ
ครับ
ฉันชอบสีแดงภาษาจีนว่าไงคะ我喜欢
我喜欢红色。
很好อ่ะต่อไปนะคะฉันชอบสีฟ้าค่ะต่อไปคืออาคิราค่ะเปิดไมค์หน่อยค่ะ อาคิราเปิดไมค์หน่อยลูก เฟิร์นใช่ไหมคะอันนี้เฟิร์น อ่ะอ่ะ เอาเท่าที่ได้อ่า น้องอ้ำค่ะน้องอ้ำน้องอ้ำเปิดไมค์ให้คุณหน่อยค่ะ น้องอ้ำคำ
ค่ะ
ฉันชอบสีฟ้าภาษาจีนว่าไงคะ我喜欢
我喜欢绿色。
อ่ะ นี่นี่สีฟ้าคือสีฟ้าคืออะไรเอ่ย
เอา蓝色เอา
很好ใช่ค่ะ我喜欢蓝色นะคะต่อไปค่ะฉันชอบสีเหลืองอันนี้เป็นการทบทวนนะคะฉันชอบสีเหลืองคนต่อไปคือ อ่าโมอ๋อพิมพ์ชนกค่ะพิมพ์ชนกอ่านให้ฟังหน่อยค่ะประโยคนี้อ่านว่าไงคะฉันชอบสีเหลืองค่ะ我喜欢
我喜欢黄色。
很好我喜欢黄色ต่อไปค่ะฉันชอบสีชมพูต่อจากพิมพ์ชนกก็นวพัฒน์นวพัฒน์คือเอ่อโมชิใช่ไหม โมคนนี้ชื่อโมชิใช่ไหมคะอ่ะโมชิคะฉันชอบสีชมพูภาษาจีนว่าไงคะ我喜欢
我喜欢粉色。
粉色我喜欢粉色นะคะประโยคต่อไปค่ะโมชิแล้วก็ อ่าภัทรวรรณคือแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมป่ะ
คนสุดท้ายเลยอ่ะ
อ่ะแตงโม
ค่ะ
แตงโมคะฉันชอบสีเขียวค่ะ我喜欢
我喜欢绿色。
我喜欢绿色ต่อไปนะคะฉันชอบสีขาวคนต่อไปคือเพลงค่ะใช่ไหมพิชยาภาคือเพลงใช่ไหมคะอ่ะเพลงอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ我喜欢
ค่ะ 我喜欢白色。
很好我喜欢白色นะคะต่อไปเป็นรูปประโยคปฏิเสธค่ะฉันไม่ชอบนะคะ我不喜欢我不喜欢ตามด้วยชื่อสีนะคะต่อจากเพลงก็คือ อันนี้คือเปียนุคือทีทีใช่ปะทีอ่ะชื่อทีทีป่ะคะอ่ะทีทีคะทีทีอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ我喜欢อะไรคะ
我不喜欢红色。
อ่ะ ใช่ใช่ใช่我不喜欢红色ฉันไม่ชอบสีแดงต่อไปฉันไม่ชอบสีฟ้านะคะ
我不喜欢蓝色
很好ใช่ค่ะทักเก่งมาก我不喜欢蓝色ต่อไปบอสค่ะ我不喜欢
กับหวาน ครับ
อ่ะบอสฉันไม่ชอบสีเหลืองค่ะ我不喜欢
我不喜欢อ่ะนี่นะครับ
สีนวลอีกแล้วฮอนฮวนฮวนอ่ะบอสติดนวลแล้วเนี่ย我不喜欢
我不喜欢
ใช่ค่ะ สีเหลืองเรียกว่าอะไรลูกขวาง
黄色。
很好เก่งมาก我不喜欢黄色ต่อไปฉันไม่ชอบสีชมพูค่ะ กลับไปที่กลับไปที่ลมิตาเปิดไมค์ไหมลูก อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูไม่บังคับ แล้วแต่ให้ให้อยากฝึกพูดก็ลองพูดนะคะ เต้ค่ะเต้อ่ะลมิตาเปิดไมค์แล้วลมิตาเปิดไมค์แล้วลมิตาครับ
ครับ
อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
อะไรครับ
ลมิตา
ครูเรียกผมนะครับ
ครูเรียกลมิตาค่ะละมิตา นี่เนี่ยลมิตาเนี่ยนะ
我喜欢
我不喜欢
我不喜欢
ใช่ค่ะ สีชมพูเรียกว่าอะไรคะ粉อะไรคะ粉
粉
粉色
粉色。
อ่ะขออีกรอบนะลูก我不喜欢粉色
我不喜欢粉色。
很好เก่งมากจ้า อีกนิดเดียว อ่า เหลือ อ่าแป๊บนึงครูขอเอาไลน์ออกกันนะคะ มันเสียงดังนะคะ ออกจากระบบไปก่อน อ่ะ ต่อไปค่ะ สองประโยคสุดท้ายที่จะใช้ทบทวนนะคะ อ่ะ เอ่อ ต่อไปก็เป็นเต้ค่ะ เต้ เต้ครับ
ครับ
ฉันไม่ชอบสีเขียวค่ะ我不喜欢อะไรคะ
ครับ 我不喜欢绿色。
很好我不喜欢绿色นะคะอ่ะต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ最后一个句子ต่อจากอ่ะเป็นเฟิร์นค่ะเฟิร์นเฟิร์นคะเปิดไมค์หน่อยค่ะเฟิร์นลูกอ่ะงั้นมาเป็นน้องอ้ำก่อนนะคะน้องอ้ำคะเปิดไมค์หน่อยค่ะอ้ำจ๋าไปไหนน้องอ้ำคะอ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้เพิ่งเพิ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้เรียกครั้งที่แล้วไม่ได้เรียกนะคะกมลวันจากกมลวันฉันไม่ชอบสีขาวค่ะ我不喜欢
ว่าเป็น
我不喜欢
ใช่ค่ะแล้วไงต่อ
白白色
白色白色
白色
จ้าอ่ะอีกรอบหนึ่ง我不喜欢白色
我不喜欢白色。
โอเค我不喜欢白色นะคะอ่ะคราวนี้นะคะวันนี้เราก็จะเพิ่มจากฉันชอบฉันไม่ชอบมาเป็นคนอื่นบ้างก็คือเครือญาติของเรานั่นเองนะคะอ่ะดูจากรูปแล้วดูจากรูปแล้ว พอที่จะบรรยายรูปได้ไหมคะ
เฮ้ยเกิด
ว่าเรา ใครเนี่ยใครคุณพ่อเรียกว่าอะไรคะคุณพ่อ
บอกว่าปะ
很好ป้าปะนะคะป้าปะคราวนี้ดูจากดูจากการกดไลค์แล้วชอบไม่ชอบคะ
ว่าปะ
ชอบ
ชอบอ่ะชอบภาษาจีนว่าไงคะ
ป้าป่ะ ฮวน
ใช่ป้าป่าสีหัวแล้วไงต่อสีขาวใครจำสีขาวได้บ้าง
เอา
อ่ะอันนี้ถึงครัวรูปแมวใช่ไหมก็เป็นป้าป่าสีหัวเมาก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นครูเอามาเป็นตัวแทนของสีขาวดังนั้นเราสีขาวภาษาจีนว่าไงคะสีขาว
เออได้
白色
เออป่ายเซอร์ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่เห็นประโยคนะคะเราพูดตามภาพก่อนป้าปะเป็นไงคะ
ป้าปะก็คือป้าปะ
อ่ะให้พูดเป็นประโยคคุณพ่อชอบสีขาวค่ะป้าปะเป็นไงคะ
喜欢白色。
เออป้าปะสีฮวนป่ายเซอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวซื้อก็จะเพิ่มคำว่าหวอเข้าไปด้วยเป็นหวอป้าปะสีฮวนป่ายเซอร์ก็เราซื้อตู่อ่านตามค่ะ
พ่อของ ชอบสีขาว
อ่ะลองอ่านตามลูกหวอป้าปะ
บอกป้าปะสีหัวป้ายเสือ
ป่ายเซอร์ อ่า我爸爸喜欢白色ขออ่านประโยคนี้สักสองคนนะคะเมื่อกี้ ถึงกมลวันแล้วต่อไปค่ะพิมพ์ชนกค่ะพิมพ์ชนกพิมพ์ชนกกับ นวพัฒน์นะคะกับโมชินะคะอ่ะอ่านประโยคนี้นะคะคนละครั้งค่ะ พิมพ์ชนกก่อน
我爸
พิมพ์ชนกอ่านก่อนลูก我爸爸
我爸爸喜欢
อ่า我爸爸喜欢白色ต่อไปโมชิค่ะ我爸爸
我爸爸喜欢白色。
โอเค我爸爸喜欢白色นะคะ ต่อไปดูจากรูปค่ะ ดูจากรูปแล้วลองช่วยกันบรรยายค่ะว่าจะพูดว่าไงดีคุณแม่เรียกว่าอะไรคะคุณแม่
มาม่า
มา
มาม่าเหินหาวมาม่าอันนี้ชอบไม่ชอบคะกดละกดลงมานี้
我妈妈
อ่าไม่ชอบ
我เฮ้ยเอ้ยผมเอออะไร
ปู้อะไรคะปู้
ชวน ชวน
อ่า我ป้ามาม่าปู้สีฮวน
สีชวน
สีเหลืองค่ะสีเหลืองใครจำสีเหลืองได้มั่งสีเหลือง
ผม
黄色。
เก่งมากถูกต้องค่ะ ดังนั้นมันก็พูดได้ว่ามาม่าปู้สีฮวนหวังเซอร์นะคะอ่ะใส่วอให้มานิดนึงนะคะก็เราชื่อตูวอมาม่าปู้สีฮวนหวังเซอร์อ่ะก็เราชื่อตูอ่านค่ะวอมาม่า
我妈妈。
เด็กๆอ่านพร้อมๆกันค่ะอีฉีตูวอมาม่า
我我妈
我妈妈
ปู้
欢
不喜欢黄色。
不喜欢黄色。
很好我妈妈不喜欢黄色นะคะเมื่อกี้ต่อจากโมชิก็จะเป็น ภัทรวรรณแตงโมใช่ไหมคะกับเพลงค่ะอ่านประโยคนี้ให้ฟังหน่อยค่ะแตงโมก่อนวอมาม่า
我妈妈不喜欢黄色。
很好เก่งมากค่ะต่อไปเป็นเพลงค่ะวอมาม่า
我妈妈不喜欢黄色。
很好เก่งมากค่ะต่อไปนะคะอ่ะคราวนี้ดูจากรูปแล้วก็ลองบรรยายภาพค่ะ น้องสาวเรียกว่าอะไรคะน้องสาว น้องสาวจำน้องสาวได้ไหม
弟弟
อ่ะ 弟弟น้องชาย 弟弟น้องชาย น้องสาวคืออะไรเอ่ย
น้องสาว
อ่ะ 哥哥พี่ชาย
พี่ชาย
哥哥พี่ชาย
ไม่ไม่
很好ถูกต้องเก่งมากค่ะ妹妹妹妹น้องสาวนะคะ ชอบภาษาจีนว่าไงคะชอบกดไลค์อย่างนี้ชอบ
พ่อ
สีอะไรลูกชอบชอบชอบ
喜欢
สีควานสีเขียวล่ะคะ สีเขียวอ่ะสีเขียวว่าไงคะสีเขียว
绿色。
绿色
อ่า绿色ดังนั้นประโยคนี้ก็คือ妹妹喜欢绿色นะคะ เติม我ให้มันนิดนึง我妹妹喜欢绿色อ่ะเด็กๆอ่านตามค่ะ跟老师读我妹妹
我妹妹
喜
我妹妹
妹妹
喜欢
绿色。
绿绿色我妹妹
绿色。
喜欢绿色นะคะอ่ะเมื่อกี้เพลงแล้วนะคะ ต่อไปเป็นทีทีกับทักค่ะ อ่านประโยคนี้ทีละคนค่ะ ทีทีก่อน我妹妹ทีทีคะ我妹妹อ้าวยังไม่เปิดไมค์อ่านทักก็ได้ค่ะทัก ทักค่ะทัก
ครับ
อ่าทักกับบอสนะคะ อ่านประโยคนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ我妹妹
我妹妹喜欢
绿
白色。
นี่นี่สีเขียวลูก绿色绿色
绿色。
เก่งมากต่อไปบอสค่ะบอส我妹妹
我妹妹喜欢绿色。
很好ถูกต้องเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะอ่ะดูรูปแล้วบรรยายภาพค่ะ น้องชายเรียกว่าอะไรคะใครจำน้องชายได้บ้าง
弟
弟弟
弟弟很好弟弟弟弟ไม่ชอบเหรอครับ ไม่ชอบคือ 不
不喜欢，不喜不喜欢
我
不喜欢สีแดง
สีแดง
สีแดงค่ะ
สตรอเบอรี่
สีแดง
红色
红色红色โทษทีครูเอารูปมาเป็นผลไม้ใช่ไหมมันก็มองเป็นผลไม้ใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นประโยคนี้นะคะ我弟弟不喜欢红色
红色。
อ่ะแปลอ่านอ่านตามค่ะ我弟弟不喜欢红色
我弟弟不喜欢红色。
ใช่ค่ะ แปลว่า ฉันไม่ชอบสีแดงอ่ะดูขึ้นไปนะคะ กลับไปที่ลามิตากับเต้ค่ะลามิตากับเต้คะเปิดไมค์ให้ครูหน่อยค่ะ
ครับ
อ่า จ้า
คะ
จ้า อ่านประโยคนี้ให้ครูฟังหน่อยค่ะ น้องชายของฉันไม่ชอบสีแดงค่ะ我弟弟
我
我
弟弟
不
不
喜欢
喜欢
红色
红色。
很好เก่งมากต่อไปเต้ค่ะ ลองอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ我弟弟
我弟弟不喜欢红色。
很好我弟弟不喜欢红色นะคะอ่ะอีกนิดเดียวต่อไปค่ะ พี่ชายอ่ะพี่ชายเรียกว่าอะไรคะใครจำได้บ้างพี่ชาย พี่ชายใครจำพี่ชายได้บ้างเก้ออ่าใช่ใช่ใช่เกื้อเกือเกื้อเกือพี่ชายนะคะชอบค่ะชอบชอบกดไลค์ชอบ
哥
喜欢
สีฮวนสีฟ้าล่ะคะสีฟ้า สีฟ้าว่าไงลูกสีฟ้า
蓝色
อืม
色
หลานเซอร์ถูกต้องหลานเซอร์นะคะก็รวมเป็นประโยคนะคะ我哥哥
喜欢蓝色。
อ่ะ我哥哥喜欢蓝色นะคะ我哥哥喜欢蓝色นะคะอ่ะคนต่อไปก็คืออาคิราไม่เปิดเปิดไมค์ไหมลูกเฟิร์น
เปิดนะคะ
อ่าอาคิราเปิดไมค์ให้ครูแล้วอาคิรากับน้องอ้ำค่ะน้องอ้ำค่ะอ้ำลูกน้องอ้ำเปิดไมค์ให้ครูหน่อยจ้าอ่ะอันครูข้ามเป็นกมลวานนะกมลวานกมลวานคะเปิดไมค์ให้ครูหน่อยค่ะอ่ากมลวานกับกับเฟิร์นนะคะอ่านประโยคนี้ให้ครูฟังหน่อยค่ะพี่ชายของฉันชอบสีฟ้าค่ะ我哥哥
喜欢蓝色。
อ่ะพูดเป็นประโยคค่ะ我哥哥
我哥哥喜欢蓝色。
很好อ่ะกมลวานค่ะ我哥哥
我哥哥喜欢蓝色。
很好ถูกต้องเก่งมากนะคะอ่ะต่อไปค่ะพี่สาวพี่สาวเรียกว่าอะไรคะพี่สาว
เจียเจีย
เจียเจีย很好เจียเจียไม่ชอบค่ะไม่ชอบปู้ปู้
不喜欢。
อ่ะเจียเจียปู้สีฮวนสีชมพูเรียกว่าอะไรคะ
粉色。
เจียเจียเรียกอ่ะสีชมพูเรียกว่า粉色ดังนั้นประโยคของเราคือ我姐姐不喜欢粉色นะคะ我姐姐不喜欢粉色ต่อไปจากกระบวนการก็จะเป็นพิมพ์ชนกกับโมชิค่ะพิมพ์ชนกกับโมชิค่ะ我姐姐
我姐姐不喜欢橙色。
很好我姐姐不喜欢粉色เมื่อกี้คือเสียงใครคะเมื่อกี้คือพิมพ์ชนกปะ
หนูค่ะ
โอเคต่อไปโมโมชิจ้ะโมชิโมชิพูดให้ฟังหน่อยจ้ะ我姐姐
ค่ะ 我姐姐不喜欢粉色。
我姐姐不喜欢粉色นะคะอ่ะจะจบแล้วอีกนิดเดียวนะคะต่อไปค่ะน้องสาวเรียกว่าอะไรคะน้องสาว
妹妹
ไม่เหมย
妹妹
ไม่เบยนะคะ
妹妹。
โอเคอ่ะอันนี้น้องสาวชอบสีชมพูภาษาจีนว่าไงคะ我妹妹อะไรคะ
我妹妹
我妹妹喜欢。
喜欢粉色。
我妹妹喜欢粉色นะคะอ่ะขออีกสองคนสุดท้ายค่ะแตงโมกับเพลงค่ะอ่ะสองประโยคสุดท้ายนะคะอ่ะว่ามาแตงโมก่อน我妹妹
我妹妹喜喜欢粉色。
很好ต่อไปค่ะเพลงค่ะ我妹妹
我妹妹喜欢粉色。
โอเคค่ะอ่ะ ดังนั้นหลักๆเนื้อหาวันนี้ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนิดเดียวเองก็คือชื่อสีหกสีพร้อมกับเราวันนี้ก็คือขยายจากการบอกว่าฉันชอบไม่ชอบสีอะไรก็เป็นน้องของฉันชอบพี่ของฉันชอบไม่ชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวขออย่าเพิ่งไปนะคะดูจำนวนคนแป๊บนึงสรุปเข้ามาถ้าเอาออกเอาครูออกก็มีสิบสองคนนะคะนันทรัตน์เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาฟังย้อนหลังได้นะคะอ่ะก็จะขาดใครคะเป็นนันทรัตน์กับใครเอ่ยอีกอีกคนนึงทราบไหมคะใครหายไป
พี่มนต์วัน
อ๋อ
มานี้ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำมาฟังย้อนหลังแล้วก็มาทำ Google Form ย้อนหลังให้ครูก็ได้ค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเด็กๆเตรียมไปทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะออกได้เลยลูกค่ะใจเจียนใจเจียน
ขอบคุณค่ะ
再见。
ใจเจียน
再见。
ใจเจียน
再见。
ทักต้องบอกฉีรี่ไหมออกได้เลยค่ะ
拜拜。